แว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวี ตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบาย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับ ถ้าใช้ Code SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วย พวกเรากบ
หลาม
วันนี้เราจะมาเป็นคนดีสร้างคุกกันต่อเลยนะทุกคน เย้ยยูหุยซึ่งตอนนี้คุกเราก็เริ่มเป็นคุกแล้วนะครับ
โย
แล้วก็มีคนร้ายอยู่ในนี้แล้ว ดูสิ โอ้
โอ้โหคนร้ายเต็มไปหมดเลยทำไมโลกนี้มันถึงได้มีคนชั่วเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
รวมถึงนายด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะ และดูสิฉลามฝั่งนี้คือน่าจะเป็นคุกของนายนะนายลองสร้างสิ มันจะเหมือนของฉันหรือเปล่าเนี่ยลองสร้างดู ถ้าเหมือนกันเราก็จะได้ไม่ต้องมาดูนะครับผม แต่ถ้าไม่เหมือนก็คือจะมาดูนะครับ
โอ้เหมือนกันแหละ <chuckles> เฮ้ย
โอเคเหมือนกันเลย ตรงนี้มีคนคุกยิ้มนะครับผม ฉลามดูสิ ตอนนี้ฉันมีเงินเจ็ดหมื่นเว้ย โอ้ย
โอ้ยพ่อเศรษฐีเอ้ยเฮ้ย
โคตรรวยบอกเลยทุกคน และตรงนี้รู้สึกว่าจะมีบันไดให้ซื้อนะครับผม ลองซื้อสิ เฮ้ยปีนขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้
เฮ้ย
ฉลามดูด้านบนมีให้ซื้ออีกเว้ย
โอ้
ซื้อเฮลิคอปเตอร์เหรอเฮ้ยจริงดิ
เฮ้ย เฮ้ยขอขับเออ
เฮ้ยขับได้เหรอ
เฮ้ย อ่ะวาร์ปเฉยเลยอะเจ้ากบนายต้องมาเหยียบนี่นะแผ่นแผ่นนี่นะ
อ๋อ โอเค เหยียบแผ่นนี้ทุกคน โอ้ ยังมีให้เราสร้างตรงนี้อีกนะครับผม ตรงนี้เป็นเหมือนว่าเป็นคุกกลางเกาะหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มีให้เราซื้อต้นไม้ตรงนี้ โอ้โห
เอ้ย
ดู นี่คือการปลูกต้นไม้แบบรวดเร็วนะครับ เอาเป็นว่าเรายังไม่สร้างตรงนี้แล้วกันทุกคน เราจะกลับไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปขี่เครื่องบินแบบ teleport โอ้ย นึกว่าจะได้ขี่เฮลิคอปเตอร์ว่าบินนะ โอ้โห เสียดายเลยทุกคน เราจะลองซื้อตรงนี้เลยนะครับผม ราคา เก้าร้อย โอ้โห นี่คือรั้ว โอ้ อย่าบอกนะว่านี่คือที่ทำกิจกรรม
เฮ้ย
อ๋อ นี่เหมือนของนายนี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค งั้นซื้อตรงนี้ไปก่อนแล้วกันทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่าซื้อบาสเกตบอลนะทุกคน โอ้
โอ้เฮ้ยเอ้ยโยชุดเฮ้ยนี่
กระโดดเออ เอ้ย ฉลามโดดโคตรสูงอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยลงห่วง <chuckles> นี่
แล้วไปเหยียบเขาทำไมล่ะเอาล่ะ ตรงนี้เป็นฟุตบอลนะครับผม อ่า แล้วตรงนี้ก็เป็นบอล คืออะไร คือเตะบอลแล้วก็เข้าตรงนั้นเหรอ
<chuckles>
เตะบอลแล้วก็โยนบาส
โอ้ย
งงว่ะทุกคน อ๋อ อาจจะแบบว่าเปลี่ยนสนามได้ไง
สองสนามในที่เดียวสินะ
เอ้ย หรือว่าเขาเอาบอลนี้มาโยนบาสวะ ใช่ไหม
จะว่าไม่น่าใช่นะ
เออ นั่นดิ เอาล่ะทุกคน แล้วตรงนี้ก็มีให้เราซื้อตรงนี้นะครับ คืออะไรไม่รู้ ลองซื้อดู โอ้ เอาไว้ให้สาวๆมานั่งเชียร์นะครับ
<chuckles> มานั่งเชียร์ในคุกเนี่ยนะ
สาวๆในคุกไง เออ
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยเจ้ากบนายลองเชียร์ฉันนะเดี๋ยวฉันจะลองเล่นดู
โอเค โอ้โห พี่หลามหล่อจังเลย โอ้โห พี่หลามหล่อจัง
เฮ้ยอะโอ้โห
ขอถามอย่างหนึ่งพี่หลามจะเตะบอลหรือจะเล่นบาสครับเมื่อกี้
พี่จะเตะบาสไงรู้จักเปล่าฮะเฮ้ย
เตะ เอาล่ะทุกคนส่วนตรงนี้นะครับมีให้ซื้อเหมือนเดิม น่าจะเป็นที่นั่งโอเคเอ้ย ครั้งนี้มีคนมานั่งว่ะเดี๋ยวซื้อตรงนี้ก่อนแป๊บนึง โอเค เออคนนี้ก็ถืออะไรวะเนี่ย
เออ น่าจะเป็นมีดพับนะ ถ้าฉันดูไม่ผิดเนี่ย
เป็นมีดของจริงหรือของเล่นนะครับเนี่ย
ไม่รู้สิ แต่มันเหลืองอ๋อยเลยอะ เฮ้ย
แล้วนายไปดูคนนี้ฉลามดูเขามีปืนอยู่ใต้เก้าอี้ด้วยเว้ย
เฮ้ย
หน้าตาดูยิ้มเย้มนะแต่มีปืนอยู่ใต้เก้าอี้หมายความว่ายังไง
เฮ้ย อย่า นี่จัดการก่อนเลยเออๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหนายนี่จะยิงเขาอย่างเดียวเลยนะฉลามอย่าทำแบบนั้นให้เกียรติชุดฉันด้วยดูชุดฉันสิดูชุดฉัน
ๆ โอ้โฮ ชุดนักโทษแบบใหม่นี่หว่า เฮ้ย
ไม่ใช่นี่มันคือชุดตำรวจส่วนคนตรงนี้นะครับโอ้โหดูเหมือนเป็นหัวโจกของคนในคุกเลยหน้าตานี่โหดมาก
เออ หน้าตาบูดบึ้ง เออ ไม่ค่อยมีอารมณ์ดี สงสัยเพราะว่าไม่มีผมแน่เลย เฮ้ย น่าสงสาร
<laughs> เฮ้ยเนี่ยฉลามขอลายเซ็นเลยคนดังฉลามไซตามะ
เฮ้ย ไซตามะ ขอลายเซ็นหน่อย โอ้ย ขอบคุณมากครับโอ้โฮ
<laughs> ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีให้สร้างแล้วนะครับผมโอเคเป็นลานกีฬาของนักโทษนะตรงนี้ไปดูส่วนต่อไปเลยทุกคนต่อไปคือส่วนตรงนี้นะทุกคนแต่ว่าผมจะไม่ดูของผมนะครับเดี๋ยวไปดูของฉลามดีกว่าสลับกันนะมาฉลามเริ่มสร้างตรงนี้เลยดูซิมันคืออะไร
อา ตรงนี้แล้วกันเฮ้ย
โอ้มีสร้างทางเพิ่ม
อะ อันเนี้ย
ซื้อป่า
โอ้โฮ
<laughs> ซื้อป่าละเมาะ
ไม่อยากได้ป่าละเมาะเลยเว้ย เฮ้ย กำแพง ห้าพัน บาท โอ้ย โคตรแพง เออ
มันคือกำแพงอะไรวะอ้าว
อ้าว
โอ้
เฮ้ย
โอ้โหดูดิทุกคนโคตรใหญ่
เนี่ยซื้อ ซื้อกำแพงเพิ่ม เออ
เออซื้อเพิ่มเลยซื้อเพิ่มนี่ทุกคนฉลามนี่มีหอคอยด้วยนี่เห็นไหม
อ้าว อ๋อ โอ้โฮ สุดยอด
อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่ากำแพงที่แบบส่วนที่ไม่ให้คนออกไปข้างนอกอะครับผม By Cave Teleport อะไรอะว้าไปถ้ำ
ราคาตั้ง หมื่นสี่ เลยนะเว้ย
ซื้อเลย
เออ
โอ้ยนี่ไงทุกคนเราสามารถว้าไปถ้ำได้นะครับแล้วก็ซื้อทางซื้ออันนอกก่อน
แล้วเนี่ย
โอเคซื้อทางไปเรื่อยๆทุกคน ว้าวโอ้โหสวยจริงๆเลยย่า
เออ
โอ้
โอ้โฮ เฮ้ย
มีให้ซื้อโคตรไกลทุกคน อ่า
อันนี้ซื้อพื้น แล้วอันนี้อะไร หญ้าเหรอ อ๋อ ถนน
อันนี้เป็น parking ลานจอดรถ ว้าวฉลามตังเหลือไหม
โอ้โฮ เฮ้ย ฉันเหลืออยู่ หกหมื่น นะชิล
โอเคเคซื้อเลย
ๆเลยเฮ้ย
นี่ซื้อลานจอดรถเลยโอเค
ไม่ อ้าว ๆ ซื้อตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
โอ้นี่ไงเส้นลานจอดรถทุกคน
โอ้
แล้วก็มีให้เราซื้อประตูประตูทางเข้า
อะไรเนี่ย
ว้าว
โอ้โฮ
อันนี้เป็นประตูทางออก ว้าว
โอ้โฮ
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวซื้อรั้วด้วยฉลามล้อมรอบ
โอ๊ย รั้วแพงมาก
ใช่อนละพันเก้าโอ้โห คือตอนนี้เริ่มเป็นคุกแล้วทุกคนครับจากโล่งๆนี่คือตอนนี้เริ่มไม่โล่งแล้ว
อ้าว ตังค์หมดแล้ว
อ้าวโอ้โหฉลามอีกนิดเดียวเองเนี่ยงั้นเดี๋ยวจะให้ฉลามเก็บตังค์ก่อนทุกคนไปฉลามไปเก็บเงินเพิ่ม
เฮ้ย เร่งงานกันหน่อยพวกกระจอก เออ เป็นลูกน้องก็หัดเร่งงานกันบ้างเฮ้ย
โอ้ยฉลามโหดร้ายเกินเรามาเป็นคนดีเราอย่าไปดูถูกเขาอย่าไปด่าเขา
เฮ้ย มันเป็นลูกจ้างของฉัน แล้วมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอะเจ้ากบ
เอ้ยไหนก็พูดกับเขาดีๆสิ
มาเจ้ากบซ้อนฉันได้เลย
<laughs> ใช้คำว่าซ้อนเหรอฮะขึ้นรถยนต์นี่
เฮ้ย ขับผ่านเลย นี่เป็นไง นี่จอดรถ เต
อ่ะฉลามสร้างรั้วเพิ่ม
อะ รั้ว
อ้าวอ๋อทางนี้ไม่มีรั้วแล้วทุกคนมีอะไรสร้างเพิ่มไหมเนี่ยตรงนี้
อ้าว ตรงนี้มันมีนะเจ้ากบ
เออลองสร้างตรงนี้เลยทุกคน
อา
โอ้เอ้ยมีชุดใหม่ชุดเชฟอย่าบอกนะว่าตรงนี้เป็นส่วนของครัวทุกคนที่กินอาหารหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย อยากรู้ก็ต้องซื้อ นี่เลย เออ
shelter อาหารนะครับผมอันนี้แล้วก็มีให้เราซื้อเชฟด้วยหน้าตาเชฟนี่โหดมากมีให้เราซื้อฝั่งนี้ครับซื้อกำแพงฉลามซื้อเลย
นี่ อันนี้ อึบ โอ้โฮหน้าต่าง
โอเคซื้อไป
โอ้โฮ
กำแพงหน้าต่างนะทุกคน
อึบ แล้วก็ โอ้โฮ
โอ้
อ้าว มีแค่นี้เหรอ?
เอ้ยเดี๋ยวครัวมันไม่น่ามีแค่นี้นี่กินข้าวกลางแจ้งเหรอครับเนี่ยอ๋อนี่ไง
เฮ้ย ๆนี่ไง
เออซื้อได้ตรงนี้
เออ
โอเคนี่มีตรงนี้ให้ซื้อ
เออ ตังค์หมดแล้วเจ้ากบ <chuckles>
โอ้โหตังค์นั้นนี่หมดง่ายจังเลยเดี๋ยวผมจะมาสร้างของผมให้เหมือนของฉลามเลยนะครับทุกคนแล้วตรงนี้นะผมมีให้เราซื้อที่ teleport ถ้ำนะครับโอเคฉลามเราไปถ้ำกันเถอะไปไปซื้อของในถ้ำกัน
โอ โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว เฮ้ย ฉันเข้าไปไม่ได้เจ้ากบ เออ
นายลองเข้ามาใหม่ฉลาม
เข้าไปไม่ได้
เอา
<chuckles>
หรือมันต้องอยู่คนละถ้ำกันวะ
เดี๋ยวฉันขอลองไปเข้าถ้ำตัวเองก่อนนะว่ามันได้เปล่า
โอเค
เออ เจ้ากบเข้าไม่ได้อีกแล้ว <chuckles>
ไม่เป็นไรฉลามงั้นฉันอยู่คนเดียวก็ได้ทุกคนด้านล่างจะมีให้เราซื้อนี่ครับผมอะไรไม่รู้โอ้โหมีเส้นทางลำเลียงอะไรสักอย่างหนึ่งเอ้ยมีเราซื้อ dropper เหรอเฮ้ยเราจะได้เงินเพิ่มจากตรงนี้เหรอครับเนี่ยอ่ะซื้อเลยทุกคน dropper ดูดีมากทุกคนซื้อฝั่งนี้ด้วย
เออ เออ อยากเห็น อยากเห็นเหลือเกิน
ฉลามนายต้องออกเกมเข้าใหม่หรือเปล่า
<chuckles> เออ อาจจะนะ ของฉันนี่มีแต่บักทั้งนั้นเลยอะเจ้ากบ
ฉันซื้อ dropper ไปนี่หรูหราเสาไฟฟ้ามากทุกคนแล้วดูเงินสิอันนี้เก็บเงินได้ไหมเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้เลยคือยังไม่มีปุ่มให้เหยียบทุกคนโอเคไม่เป็นไรเงินหมดแล้วตอนนี้หมดโคตรเร็วเลยใช้เงินอย่างเยอะกลับแล้วกันเอาเดี๋ยว
<chuckles>
ทำไมฉันกลับไม่ได้วะ
อ้าว
เฮ้ยมันบั๊กเหรอทุกคนเดี๋ยว reset ตัวแล้วกันนะดูภายนอกสิทุกคนคุกเราเนี่ยโคตรใหญ่เลยนะครับเนี่ยโอ้โหใหญ่จริงโอ้
หน้าใหม่เหรอ เออ เพิ่งมาเข้าคุกวันแรกเปล่าเนี่ย
<laughs> ฉันอยู่ตั้งนานแล้วฉลาม
เฮ้ย มาเลย มาเลยทางนี้ เออ เข้าคุกมา ๆ
จะพาผมไปไหนเอ้ยผมไม่ใช่นักโทษ
เฮ้ย ไม่ต้องมาเถียงที่นี่มีแต่นักโทษ โอ้ ไม่มีคนบริสุทธิ์หรอกน่า เฮ้ย
รวมถึงคุณด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย ฉันเป็นเจ้าหน้าที่นะ เออ ฉันบอกให้ตามมาก็ตามมา อย่าพูดมากเฮ้ย
เฮ้ย อย่าเอาปืนทิ่มหน้าผมเอ้ยโหโหดเกินวิ่งนะ
ยิงพื้นโอ้โฮ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
จุกจุก
อย่าอย่าหนี อย่าหนี อย่าหนี หนียิงนะ
จุก
หนี ยิงแม่งเลย เนี่ย
โอ้โหบีโดดมาแล้ว
เฮ้ย ไอ้หนูกลับมานี่ก่อน
เอาล่ะฉลามเนี่ยมาสร้างตรงนี้ต่อเลย
นี่ เอาเลย อา นี่
ซื้อกระจกทุกคนแล้วก็นี่ซื้อหลังคานะครับ
อึบโอ้โฮ
โอ้ ซื้อโต๊ะด้วยมีโต๊ะให้ซื้อ ว้าว เห็นโต๊ะแบบนี้แล้วนึกถึงโรงอาหารที่โรงเรียนเลยเออเฮ้ย
โอ้ เฮ้ยนายเคยเรียนด้วยเหรอเจ้ากบ
เออก็เคยเรียนอยู่ในโรงเรียนกบนี่
พูดซะน่ากลัวเลยโรงเรียนกบเฮ้ย
<laughs> กบก็มีโรงเรียนนะเว้ยสอนกระโดดสอนกินแมลงและนี่คือให้เราซื้อนักโทษนะครับผมซื้อเลยฉลาม โอ
เออ้
มีคนมานั่งกินข้าวดูหน้าตาเขาสิหน้าตาเขากำลังรออาหารอยู่หิวแล้วเนี่ยไม่ได้กินข้าวแต่แต่เช้านี่ฮะโอ้ยทำช้าเหลือเกิน
ช้าเว้ยเมื่อไหร่มันจะมาเสิร์ฟพนักงานอยู่ไหนเนี่ยสาวเสิร์ฟอยู่ไหน
ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนักโทษที่กินข้าวนะครับทำไมคนนี้ เขามองมาที่กระจกอะ เฮ้ยเขากำลังวางแผนจะหนีออกจากคุกหรือเปล่า
ทิศที่เขามองมีรถตำรวจจอดอยู่ด้วยเฮ้ย
ให้ใส่ชุดพ่อครัวดีกว่าเพื่อความเท่โอเคพ่อครัวครับรีบทำอาหารนะครับผมเดี๋ยวดูซิมีอาหารอะไรบ้างเอออาหารสีน้ำตาลสีเหลืองสีเขียวสีส้มมันคืออาหารอะไรครับเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีเราซื้อทุกคนฉลามซื้อนี่เลย
<chuckles> เออ
โอ้คืออะไรเนี่ยตรงนี้
เฮ้ยร้านขายของหรือเปล่า
อ่ะลองซื้อดูทุกคนเอออาจจะใช่ร้านขายของก็ได้ buy chair ตรงนี้โอเคแล้วก็มีให้เราซื้อ
อานี่ แล้วก็โอ้โฮโอ้
a table ว้าว
เออโอ้โฮ
นี่มันคือห้องอะไรวะเนี่ยทุกคน
เฮ้ยห้องกินข้าวของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เออนั่นสิลองดู โอ้มีคนทำงานโอ้นี่คือออฟฟิศเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมฉันเห็นเขาเล่น จี ที เอ วะ <laughs> ส่วนคนนี้ทุกคนโอ้โหตำรวจแต่ละคนที่นี่อู้งานจริงนอนหลับคาคอมเลยครับเนี่ยโอเคฉลามซื้อเพิ่มเลยนี่มีเราซื้อทีวีด้วยแหละ
มีทีวี
โอ้ทีวีจอใหญ่เบ้อเริ่มเลย ตรงนี้มีเราซื้อ ammo กระสุนนะครับ ก่อกระสุนมีปืนเฮ้ยมีปืนให้เราใช้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้
เอามาใช้ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช้ได้เหรอโอ้ โอ้โหโอ้ยเฮ้ยอย่ายิง
โอ้
โอ้โห
โอ้โฮ
ดู ปืนยังโหดมาฉลามมาซื้อนี่ต่อเลยนี่ เอ เค สี่สิบเจ็ด
เออซื้อไม่ได้มีสองพัน
นี่ไง สองพัน ซื้อตรงนี้ได้นี่ตกแต่ง
อันนี้
โอเคอ๋อนี่คือโซนตำรวจทุกคน
โอ้โฮ
police นะครับ
ปืนมื
เฮ้ย
น
ใครมาวะเดี๋ยวแป๊บนึงขอต้อนรับกัน
<laughs>
ตำรวจคนใหม่แล้วนี่ เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยวหน้าตาคุ้นๆเดี๋ยวมึงเคยเจอ
เออ เฮ้ย หวัดดีไอ้น้องพี่เอ่อตำรวจระดับสูงเป็นจอมพลน่ะนะมาตรวจสอบว่าคุกที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ทำไมคุณตำรวจระดับสูงนี่หน้าตาเหมือนเพื่อนผมเลยไหม
คนเราหน้าตาก็คล้ายๆกันอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องสงสัยหรอกไอ้น้องเป็นทหารยศต่ำกว่าก็อืมเชื่อฟังรุ่นพี่มา
ทหารอะไรวะผมเป็นตำรวจไป แล้วคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อแหลม อืมเรียกผมว่าจอมพลแหลมนะ
<laughs> มันไม่ใช่แล้วเออไม่ใช่แล้วฉลามเนี่ยอย่ามามั่วเอ้ยเออรู้สึกหิวข้าวจังเลยเข้าโรงอาหารดีกว่า
เฮ้ย いらっしゃいませいらっしゃいませ
โอ
อืม้
นี่พ่อครัวใช่ไหมเนี่ยหน้าตานี่ไม่เหมือนเพื่อนเลยเว้ย
ก็คือいらっしゃいませ
อันนี้เป็นพ่อครัวญี่ปุ่นเหรอครับเนี่ย
Yes yes ให้ให้อาริกาโต
ให้อะไรครับมีอะไรให้ผม
ให้ไข่ดาว
<laughs> มันเกี่ยวอะไร เอ้ยมีอะไรกินบ้างครับเนี่ย ผมอยากจะรู้
ซูชิวาซาบิ
แล้วมีอย่างอื่นไหมที่แนะนำอร่อยอะไรครับ
อ๋อ ไม่มีครับ
อ้าว เมื่อกี้ยังญี่ปุ่นอยู่เลย และอาหารเขียวๆนั่นมันคืออะไรนะครับเนี่ย
อ๋อ นี่มันน้ำเน่าครับ น้ำเน่า
บ้านคุณเอาน้ำเน่ามาทำอาหารหรือไง และสีขาวนี่คืออะไร
อี
liquid อะ
<chuckles> เฮ้ย อย่ารู้สิ <chuckles> อย่ารู้สิ
<laughs> มาแล้วฉลามเราจะขี่เฮลิคอปเตอร์ไปเกาะแล้ว ไป
อ๋อ โอเค เฮ้ย
รีบขึ้นมา ไปว้างไปเถอะทุกคน มา เอ้ย เอา เดี๋ยว
เฮ้ย เจอ
มันต้องเดินด้วย โอเค รู้สึกว่าเกาะฝั่งนู้นจะเป็นของนายนะฉลาม เห็นไหมฝั่งนู้นที่มีเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนู้นเนี่ย
อ๋อ น่าจะใช่นะ แล้วฉันข้ามไปเลยได้ไหมเนี่ย อ้าว ข้ามได้ด้วย
โอ้ย เอามา คือตรงนี้เป็นเกาะและล้อมรอบไปด้วยฉลามเว้ย โอ้ยเพื่อนนายหรือเปล่านะฉลาม
เฮ้ยอา ๆ ๆ ตก map ตก map <chuckles>
เอา ซื้อนี่ไปนะสองพัน ไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไรนะ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นคุกกลางเกาะนะ เออ โอ้ย
อ้าว
ซื้อตำรวจมีตำรวจมานั่งผิงไฟแล้วก็ย่างมาร์ชเมลโล่หรือเปล่านี่
เฮ้ย เหมือนกับตกปลามากกว่า <chuckles>
โอ้ ใครมาตกปลาตรงนี้ฉลามนายก็พูดไป ตรงนี้มีให้เราซื้อเป็นทางเดินอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเดินไปไหนนะครับเนี่ย เฮ้ย แล้วตรงนี้มีให้เราซื้อรูปปั้นว่ะ เฮ้ย สถานที่นี้มันคือที่อะไรกัน มีรูปปั้นตำรวจตรงนี้ ตรงนี้ก็มีให้ซื้อนะครับผม buy worker ซื้อไปเลย เอ้ย คนทำงานเหรอ เฮ้ย นี่ทุกคนมีให้เราซื้อ dropper แล้วครับ เราจะได้เงินเยอะขึ้นใช่ไหมเนี่ย dropper นี่
เฮ้ยน่าจะนะ
ดิ ซื้อเลยทุกคน ตรงนี้ เอ้ย ฉลามใช้เงินไม่พอแล้วมา
อ้าว งั้นเดี๋ยวฉันไปสร้างที่เกาะของฉันแล้วกันนะ
ซื้อคนทำงานเลยทุกคนอะไร เดี๋ยวให้ฉลามมาซื้อ dropper นะฮะ เพื่อจะได้เงินมากขึ้น โอเค อัปเกรดซื้อไป
เออ
เรียบร้อยมีตรงนี้อีกฉลามเนี่ยตรงนี้
โอ้โฮ เฮ้ย เออ
โอ้
โอ้
เดี๋ยว ไม้ก็เป็นสีสีเหลืองนี่คืออะไร ไม้จุ่มขี้
โอ้โฮ เรียกว่าไม้ซุงทองคำสิเจ้ากบ
มันต้องได้เงินเยอะขึ้นแน่นอน ฉลามแล้วตรงนี้มีให้เราซื้อเป็นไฟว่ะฉลามมาซื้อเลย
เฮ้ย อา นี่
โอ้หลอดไฟนะครับสปอตไลท์
โอ้โฮสปอตไลต์
แค่นี้เหรอ
เฮ้ย เหมือนจะหมดแล้วนะ
ใครมาทำงานที่นี่คือหนีออกไม่ได้เลยนะครับผม มีฉลามอยู่ล้อมรอบเต็มไปหมด
แล้วก็อะไรเนี่ย ซื้อพื้น
โอเคซื้อกำแพง
เฮ้ย
เอ้ย นี่มันคือส่วนอะไรอะ
ส่วนโรงงานอีกที่หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มีที่นับตังค์ด้วยเจ้ากบ
โอเค อ่ะฉลามซื้อต่อไปเลยโอ้ย
เออ
เอาว่ะ กำแพงใหญ่ โอ้โห ใหญ่มาก
อะ ซื้ออันนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตังค์ไม่มีแล้วอะ
อ้าว <laughs> จนแล้วทุกคน
<giggles>
นี่เหมือนเป็นตำรวจที่แบบว่าหน่วยอะไรหน่วยสวัสดนะ
เออ หน่วยสวาทไง
เอาเป็นว่าในคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนละกันทุกคน ไม่รู้ว่าจะมี part ที่สามหรือเปล่านะครับผม บางที part ที่สามมันอาจจะแบบสั้นก็ได้นะ เพราะว่ามันเหลือของที่ต้องสร้างอีกแบบไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม เอาเป็นว่าใครที่อยากจะดูต่อนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ส่วนใครที่สนใจปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกนะครับ สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไปแล้วผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
เออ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 ยิงยิงยิง